สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการประกาศตู้กาชานะครับ Thousand Year Blood War Selection เนาะ มาแล้วมาอีกอ่ามารัวเลยนะช่วงนี้มาที่ถี่นะครับกับสงครามเลือดพันปีในรูปแบบ Selection นะเพิ่งประกาศไปตู้ที่แล้วได้ไม่นานนี้เองนะครับตู้ใหม่มาอีกแล้วนะครับซึ่งตัวละครหลักๆนะ สามคนนี้นะครับยาจิรุอุโนฮานะแล้วก็เคนปาจินะครับทั้งสามตัวละครจริงๆมันมีห้าตัวเนาะก็จะมีเพิ่มในส่วนของอิจิโกะแล้วก็ลูเคียด้วยอ่ะเอาจริงๆอิจิโกะกับลูเคียเนี่ยมันเป็นชุดหลังกว่าสามคนนี้อีกนะครับสามคนนี้คือ สงครามเลือดพันปีชุดที่สองนะครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยจะมาในวันที่ยี่สิบเก้าธันวาบ่ายสองโมงยูนถึงวันที่สี่มกราก่อนบ่ายสองโมงนะครับเอาจริงๆคืออยากทราบเหมือนกันว่าตัวนี้มัน ดักได้สักกี่คนเชียว <laughs> ตัวละครที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ตัวละครใหม่นะต้องบอกก่อนเลยสำหรับสามคนนี้นะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับก็ rate แน่นอนมันเป็นจุดขายของตู้ selection อยู่แล้ว ตู้นี้มันเอาไว้สำหรับคนที่แบบอยากได้ขี้เกียจรอแล้วนะขี้เกียจรอไอ้ตัวพวกนี้ไปร่วมตู้นะครับก็เลยมาเปิดในตู้นี้นะครับตู้นี้เนี่ย rate มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก step มีการันตีที่ห้ากับสิบไม่มีหลุด rate มันเฉพาะสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะตามที่ผมบอกหลายรอบสำหรับตู้ selection นะครับในส่วนของตัวละครนะครับห้าคนนี้นะตัวละครจากสงครามเลือดพันปีนะต้องบอกก่อนไม่ใช่เวอร์ชันใหม่แต่อย่างใดนะครับอุโนฮานะไม่ใช่ร่างเดียวกับที่ทุกคนตามหาสีฟ้านั้นคนละร่างนะอันนี้สีม่วงรุ่นเก่านะครับอิจิโกะไม่ใช่ร่างใหม่ที่กำลังจะมาต้องบอกผู้เล่นใหม่ก่อนไอ้นี้เนี่ยมันเป็นร่างเก่านะร่างใหม่ที่จะมาเนี่ยมัน อีกเวอร์ชันหนึ่งมันเป็นสีม่วงนะครับคนละร่างไอ้นั้นจะมาในวันที่สามสิบก็คือพรุ่งนี้นะครับอันนี้คือเขาหยิบตัวละครเก่ามาขายของสงครามเลือดพันปีเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ใช่ตู้ใหม่แต่อย่างใดมันเป็นตู้ที่แบบเอาตัวละครเก่ามาขายอะนะสำหรับคนที่แบบอยากได้จริงๆขี้เกียจรอไอ้ตัวห้าคนนี้ไปอยู่ในร่วมตู้แล้วนะครับเพราะว่าตัวละครร่วมตู้เนี่ย มันเหมือนหยิบมาเรื่อยๆเนาะมันไม่ได้แบบเจาะจงว่าจะหยิบใครบ้างอะไรบ้างนะอันนี้ก็สำหรับคนที่แบบอยากได้จริงๆเลยมาเปิด selection ซึ่งหลังๆผมไม่ค่อยเห็นตัวละครพวกนี้ไปอยู่ร่วมตู้แล้วด้วย นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยู่ร่วมตู้แล้วหรือเปล่าใส่แค่ selection อย่างเดียวหรือนานๆทีมมาใส่เออมันก็เอาไว้สำหรับคนที่อยากได้จริงๆนั่นแหละนะครับส่วนความสามารถของทั้งห้าคนนี้นะครับก็เล่นทั่วไป กับหอคอยเท่านั้นเลยอุโนฮานะเป็นตัวละครที่ลง พี วี พี ได้แต่ ถามว่าเก่งมากไหมในยุคนี้ต้องใช้คำว่าเป็นตัวละครทดแทนแต่ถ้าเกิดสู้พวก meta meta เก่งกว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณจะหาตัวละคร พี วี พี ดีๆแบบพี่ ผมอยากได้ตัวละคร พี วี พี ดีๆตู้นี้ตอบโจทย์ไหมคุณไปตู้ใหม่ดีกว่าตู้ใหม่มัน พี วี พี เก่งกว่านะไอเจ้าอิโนเอะโอ้โหโคตรเวอร์ <laughs> นะที่กำลังจะมาเพราะฉะนั้นคือแบบตู้นี้เนี่ย ถ้าเกิดจะเน้นใช้งาน ไม่ได้จอบตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับแต่ละตัวมันมีในเรื่องของข้อดีเรื่องลงเรื่องลิงก์นะครับยาจิรุนี่คือตัดทิ้งไม่ได้เลยลิงก์ห่วย gameplay ก็ห่วยโคตรน่าสงสาร ability ก็ก็ด้อยอีกคือยาจิรุน่าสงสารมากนะครับเป็นตัวละครที่แบบ เออนะน่าสงสาร <laughs> เกมจิเกิดใหม่ก็ดีขึ้นนะเอาจริงๆคือโดยภาพรวมแทบทุกตัวเกิดใหม่ดูดีหมดเลยดูดีขึ้นหมดเลยมียาจิรุตัวเดียวที่เกิดใหม่แล้วคือ ไม่ผ่าน คิว ซี อ่ะผมรู้สึกแบบไม่ผ่าน <laughs> รู้สึกว่ามันเกินใหม่แล้วคือเฉยๆนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมของทุกตัวตามที่บอกเล่นทั่วไป หอคอยนะครับมีอุโนฮนะที่เพิ่มเติมไปลงเล่นใน พี วี พี ได้นะครับแล้วก็ทุกตัวเป็นลิงก์ได้แต่ว่าลิงก์ยาจิรุจะดูเดอเดอดาดาหน่อยก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับภาพรวมตัวละครทั้งห้านะย้ำอีกครั้งก็คือเล่นทั่วไปเล่นหอคอยนะครับเอาให้มันตรงโบดงโบนัสแล้วก็อุโนฮนะไป พี วี พี ได้แต่ไม่ได้เก่งเท่า meta ปัจจุบันนะครับสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับกับ Thousand Year Blood War Selection เนาะตู้นี้บอกตรงๆนะว่าไม่ค่อยเหมาะกับคนที่จะไปเน้นใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเปิดเพื่อหาตัวละครใช้งานเช่นผู้เล่นใหม่นะอันนี้ผู้เล่นใหม่เป็นต้นเลยคุณจะหาตัวละครไปใช้งานนะครับแบบเอาไปใช้งานจริงๆจังๆเลยผมแนะนำว่าคุณไปเปิดตู้ใหม่ที่กำลังจะมาดีกว่าคุณรอไปเปิดตู้ใหม่ดีกว่าตู้ใหม่เนี่ยมาวันที่สามสิบไอ้ตู้นี้มาวันที่ยี่สิบเก้าคุณรออีกวันหนึ่งคุณได้ตัวละครที่มันมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับไอ้ตู้ใหม่ตัวละครอ่าร่วมตู้เนี่ยมันดูดีกว่าตู้นี้ด้วยนะโดยภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าคุณจะหาตัวละครไปใช้งานแบบจริงๆจังๆนะไปเล่นแบบที่แบบดันมันมีความเข้มข้นสูง คุณไปรอตู้ใหม่ดีกว่าตู้นี้มันเหมาะสำหรับคนที่อยากสะสมนะแบบขี้เกียจรอและมาเปิดเป็น selection เอาแล้วกันนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันจะไปร่วมตู้อีกชาติไหนนะก็แบบเออเปิดเป็น selection เลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้จริงๆเนี่ยคือแบบ คุณต้องทำใจเผื่อนะว่าคุณเอางบมาลงตรงนี้แล้ว คุณอาจจะไม่ได้ตัวละครที่จะมาใหม่ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสอ่ะคุณเปิดได้ตามใจศรัทธาของคุณเลยนะครับบางคนก็มีผมเข้าใจอยู่บางคนเล่นเกมนี้โดยที่ไม่ไม่ได้สนใจตัว meta ตัวเก่งอ่าเราเปิดแค่ตัวละครที่เราอยากได้ตู้ใหม่เก่งไปเท่านั้นไม่มีอุโนฮนะอยากได้อุโนฮนะอะไรพวกนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่าเกมอื่นผมก็เป็นมีบางเกมผมก็ไม่ได้สนใจ meta เปิดแค่ตัวละครที่อยากได้เท่านั้นนะครับก็ถ้าเป็นสายแบบนั้นก็เอาทำตามใจที่คุณศรัทธาเลยนะครับสามารถเล่นได้เล่นยังไงก็ได้ให้คุณรู้สึกสนุกให้คุณ enjoy กับเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นตู้นี้ตามที่บอกเนาะสำหรับคนที่จะใช้งานนะผู้เล่นใหม่ผมไม่ได้แนะนำยกเว้นคุณเป็นผู้เล่นใหม่แล้วคุณอยากได้มากๆผมก็แนะนำว่าให้คุณไปเปิดตู้ท้ายเดือนก่อนแล้วถ้าเกิดงบเหลือค่อยตามมาซ้ำตู้นี้ทีหลังก็ไม่สายนะครับเอาอย่างไรก็ได้ให้คุณไปเปิดตู้ใหม่ไปก่อนเนาะแล้วถ้าคุณอยากจะซ้ำคุณก็รอดูว่าเออเราดวงดีไปแล้วเราเหลือเพชรเรามาซ้ำตู้นี้ดีไหมค่อยอีกทีหนึ่งค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับตู้กาชานี้เนาะก็ ใครที่จะเปิดนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันนะขอให้ไม่เจ็บตัวนะครับเปิดได้ตัวละครที่อยากได้แล้วกันนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถไปเป็นสมาชิกช่องผมได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับก็ส่วนของคลิป สรุปตู้กาชาท้ายเดือนเดี๋ยวจะปล่อยพรุ่งนี้นะครับอ่ะก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ